สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดาจะพามาตามอาจารย์ปริศนา อาจารย์ปริศนาด่วนๆนะคะ รับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มอนะจ๊ะ
ไปหาหมอร่างทรงเพิ่นว่าผีพาเป็น
ร่างทรง
ผีพาเป็นผีพาเสี่ยงก็บ่รู้
อ๋อต้องบอก
มัน
ค่ะบ่ต้องบอกนะจ๊ะเพราะทางอื่นเฮา
อ๋อนึกว่าไปหาหมอโรงพยาบาล
บ่จ้ะเพิ่นเลื่อนนัดไหมจ๊ะ
หมอโรงพยาบาลเพิ่นเลื่อนนัดเป็นวันพฤหัสหน้าค่ะพระอาจารย์
โอ้
ก็บ่รู้
นึกว่าไปหาหมอโรงพยาบาลอ๋อไปหาหมอทรง
หมอโรงพยาบาลเพิ่นนัดไปเรื่อยๆนัดวันพฤหัสแล้วพอจะไปเพิ่นก็โทรมาบอกว่าอย่าฟ้าวไปผลตรวจ
ผลตรวจยังทันออก
บ่ทัน บ่ทันออกก็เลยนัดไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
อืม
บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดก็เลยไปหาหมอทรง
อืมไปหาหมอทรง เออไป มันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าเรา จักว่าเราสิว่าจั่งใดซั้นดอก
เออบ่รับบ่เป็นหยังหรอกจะไปปะบอกเรื่องเลขเข้าเลยแหละพระอาจารย์
อันเป็นจั่งใด
บ่นนทิยาเห็นพระอาจารย์โทรมาก็เลยโทรกลับว่าพระอาจารย์เปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่หรือว่ามีเลขสามตัวบนเลขปล้ดหนี้บ่
อ้าว เป็น โอ บ่เปลี่ยนดอกก็79 78ไปหั้นล่ะตัวเก่าหั้นล่ะคันสิบ่ผู้ใดบ่มัก78ก็เอา79ตัวเก่าหั้นล่ะ
จ้ะ อืม
79 78
79 78อยู่นี่ล่ะเลขอยู่สามตัวนี่แหม
เลขบ่มีเปลี่ยนบ่จ้ะ
อันที่แรกก็ว่าตัดไปแล้วเดะล่ะบาดนี้ไปไปมาๆโอ้ไล่แฮ่งไล่หลายสูตรแฮ่งหน้ามืดเลยบัด อันมันก็บ่เป็นตาตัด แฮ่งไล่หลายสูตรแฮ่งบ่เป็นตาตัด แฮ่งค้นสูตรเก่ามาแฮ่งเดินดีกว่าสูตรใหม่
อืม
เดินบ่หลุดจักเทื่อนี่ก็เลย อ้าวมันบ่แม่นเดะแนวนี้ ก็เลยว่าสิตัดก็เลยบ่เป็นตาตัดดอกเอาไว้ซะ โต79ก็โตเต็ง78ก็โตรองไปสองซื้อสองหางพอบ่ต้องไปซื้อหลายซื้อหลายเปลืองเงิน
อืม อืมแม่นอยู่จ้ะผู้เพิ่นทุนน้อยเนาะ จ้ะ
อืม ซื้อแค่นั้นก็พอ
79 78
แม่นที่แรกก็ว่า อันว่า8มันบ่เป็นตาเน้น มันไล่ไปไล่มาก็
เด่นล่าง
เอาสูตรเก่ามาค้นก็ยังคือเก่า เราก็ยังคือเก่าก็เลยบ่ตัด
เน้นล่างกันบนมันบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่ เป็น แม่นแม่น เน้นล่างกันบนคือเก่า คันมีก็
มื้อนี้ลุงเฮงโทรหาแล้วบ่คะ
คันออกก็อยู่ในนี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะ
สองตัว
อยู่ในสองคู่นี่ล่ะ79นี่ตัวหนักโอ้พระอาจารย์ลอตเตอรี่มีแต่ผู้หามาให้จะแม่นหลายแฮง
ตัวหนัก79นั่นจ้ะเนาะ รอง
ไปอันร้อยเอ็ดสองเทื่อ ได้ลอตเตอรี่เป็นเทื่อละกับ
อืม
จั่งแม่นหลาย
<laughs>
มันเลขงวดนี้บ่ดังแม่นบ่ล่ะเขาเจ้าก็สนุกขายซะแล้วบัด
เขาเจ้าก็ซื้อได้ไหมจ๊ะ
ซื้อได้เลย เลขบ่ดังก็เลยสนุกซื้อเลยบัดผู้ใดมีแรงซื้อก็ซื้อไป ผู้ใดอั่นบ่มักก็ผ่านไป
จ้ะ
เพราะว่าเลขมันก็มีเข้ามีหลุดแต่ว่า
แม่นแม่นเด้อจ้ะเลขมีเขามีหลุดเด้อเลขอาจารย์ปริศนาโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะนี่
เลขมันบ่มีหักแหม เลขมันบ่มีหัก
โค้งหลายโค้งแล้ว
หลายโค้งหลายโค้งแล้วเนาะจ้ะ เน้นล่างกันบนนะคะ
เฮ
หนักหนัก 79รอง78นะคะ
าก็บ่ได้เป็น ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ร้อยเอ็ดคือเพิ่นว่า
แมนแมนดูจ้ะ
ก็เลยว่าเอา เท่านั้นล่ะเอา79ตัวเน้น78ตัวรองเท่านั้นเอาใกล้ๆกันไว้หั่นล่ะคือเก่าหั่นล่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนก็79 78 8 89 แม่นบ่โอ้89เนาะ
แมนแมนจ้ะ จ้ะ
89 8 87เนาะ
จ้ะ มักก็จัดบ่มักก็เลื่อนก็เรียกว่ามักก็จัด
ก็หลุดไป บาดนี้ แต่ว่า 7ตัวยืนนะ 7 บ่หนี 7ว่าจั่งใดก็บ่หนี7ตัวนี้
บ่มักก็ต้องดูเป็นเพื่อเป็นการบันเทิงนะคะ
ยืนตัวเดียว เก้านี่ก็ยืนอยู่แต่ว่าหั่น สงสัยแต่เลข8คันบ่สงสัยมันก็ว่าที่แรกก็ว่าสิตัดทิ้งไปแล้วล่ะ บัดนี้มาไล่สูตรอันเก่าๆรื้อฟื้นขึ้นมา แล้วก็เดินดี ก็เลยบ่เป็นตาตัดซะ มามื้อนี้ก็มาไล่5 6สูตรสูตรเก่านี่ก็ได้ บ่ได้ไปไสมาไล่เบิ่งก็แปลนดิกคู่สูตรเอ้า
<laughs>
มีแต่สูตรหลักซ้ำบัดนี้ มีแต่สูตรหลักกับสูตรหลักเอ้าเฮ็ดจั่งใดน้อวะเอ้า ก็เลยว่าเอามันไว้สองคู่แค่นั้นล่ะซั่นดอกคันคู่เดียวมันก็สิทนโท่โพดซั่นดอก
แม่นอยู่แล้วกันดีกว่าแก่เนาะค่ะแล้ว เลขมันก็บ่หลายไหมจ๊ะ7มันก็มีสองคู่เนาะ79 78
ก็
เผื่อเพิ่นคนทุนน้อยเนาะลูกพี่
คงสิบ่หลาย สิบ่หลาย
ได้จัดหนักจัดเต็ม
เน้นตรงๆเลยบ่ค่ะพระอาจารย์
อันแล้วแต่สิกลับคันกลับก็ได้กลับก็ได้บ่เป็นหยัง
จ้ะ
อันผู้มักกลับก็กลับไปผู้บ่มักกลับก็บ่ต้องกลับ
จ้ะ ไปกลับด้วยนะคะ
แต่ว่าอันบ่กลับตับแตกคือเพิ่นว่า
แมนอยู่จ้ะกลับตับแตกเด้อพี่น้องแต่ว่าส่วนมากเลขของพระอาจารย์นี่ก็สิมาตรงๆเนาะหลวงพี่เนาะส่วนมาก ก็สิมาตรงๆ
แต่ว่าอัน สูตรมันนั่น อันมันเคยตรงหลายเทื่ออยู่ดอกแต่ว่าหั้น ไปไปมามา มันก็เป๋เนาะไล่ไปไล่มาก็เป๋ห่าเที่ยมันกลับ
จ้ะ
เอากันไว้แหน่ก็ดีดอก คันบ่กันแล้วก็สิบ่คือ กันไว้น้อยๆก็ได้
จ้ะ
โต79โตเต็ง78โตล็อก กันไว้จักหน่อยโตกลับ
ใกล้มื้อมาพระอาจารย์ฝันดีอยู่บ่ค่ะ
โอ้ยใกล้มื้อแฮ่งบ่ฝันแฮ่งสวดมนต์แฮ่งบ่ฝันแฮ่งสวดหลายแฮ่งมืด
แห่งสวดบ่ฟันจ้ะ
มิดซีรี
งวดที่เข้า67พระอาจารย์ฝันอยู่บ่ค่ะกับงวด36กับ46
<laughs>
โอ้ยจำบ่ได้แล้วมันคันโดนๆมาแล้วจำบ่ได้ดอก
อ๋อ เข้าหลายงวดแล้วก็มาเว้นงวดที่ผ่านมาเว้นงวดนี้เป็นตาเข้าอยู่แม่นบ่ แม่นบ่ค่ะ
คืออยู่อันโตมักพระอาจารย์มักบ่ ลืมบ่ไล่จักเทื่อก็แม่น79นี่ล่ะ
บ่ลืมบ่ไล่เด้อพี่น้องฟังเด้อ
บ่ลืมบ่ไล่จักเทื่อ
บ่เป็นตาตีลังกาเป็น76แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
คันแม่น มันบ่น่าสิไปจั่งซั้นนะ บ่น่าสิไปนะ76
ค่ะ
เพราะว่า มันวนอยู่3ตัวนี่แหม789อยู่นี่
อ๋อ 789
3 ตัว 789
789เลขคันแม่นเขาประกาศว่าอั่น หลัก10มาหลัก7ก็มันก็มีเท่านี้ล่ะอัน1 2 3 4 5มาคือสิบ่มาดอกแต่ว่าคันผู้ใดมักก็รูดก็ได้ คันผู้ใดมัก ทางต่ำลงมา รูดก็ได้แต่ว่าพระอาจารย์บ่มักมักสองข้างนี่คือเก่า เลขอยู่สูงแม่งวดนี้เลขสูงบ่แม่นเลขต่ำเลข
วันนี้เลขสูงหมดนะ
สูงเติบ เลขสูง คันมันมาขี้ๆก็79หางเดียวคันมันมาขี้คู่ก็78เท่านั้นล่ะมีแค่นั้น
สรุปว่ายังเน้น79อยู่แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นบ่ลืม
9 7 8
79ยังเน้นๆคือเก่า อันผู้ใดบ่มักก็ช่างเพิ่นล่ะ อันผ่านไปคันผู้บ่มัก คันผู้มักก็จัดไป ตามนั้น
ค่ะ อ้าวกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอ FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร